แล้วก็ถ่ายให้ดูทุกลูก มันก็เป็นอย่างเงี้ยมันไม่ได้เป็นเพี้ยอะไรเลยถ้าเกิดมันลายอ่ะมันจะลายเล็กๆเห็นไหม ลายตั้งแต่เล็กอะเราก็เอาไว้อยู่ พอมันขายได้อยู่เนี่ยเห็นไหม ถ้าเกิดความใหญ่อ่ะมันจะขึ้นอยู่ที่เราใส่ปุ๋ยแล้วก็เอาไว้แค่ลูกเดียวเนี่ยกิ่งนึงแต่ละอันนี้ไว้สองมันน่าจะได้ประมาณ4 ลูกกิโลตัวเนี้ย4 หรือ 5 ลูกกิโล ตั้งใจเอาไว้ไง มันสวยมากเลยเห็นไหมเนี่ย ตั้งใจเอาไว้มันยังไม่สุกเลยแต่มันแกงกรอบหวานอยู่แต่ ยังไม่สุกเต็มที่ แล้วก็ฮอร์โมนตัวเนี้ย จะทำให้ลูกเนี่ยไม่ฝ่อนะคะมันจะติดปีมากเลยนะคะดูตรงนี้นะคะ นี่ พอมันโตมาน่ะเราจะได้เลือกได้ว่าลูกไหนที่มัน เขียวๆอะไรเงี้ยเท่าเหรียญ10อันนี้เราก็จะเอาไว้สัก2 ลูกเนี่ย ถ้าเกิดเอาไว้2 ลูกกิ่งแบบนี้นะคะพอมันลูกโตเดี๋ยวกิ่งมันก็จะใหญ่ตามไปเอง แล้วเราก็จะควบคุมการใส่ปุ๋ยก็คือทุก10 วันถ้าเกิดมันดก จัดๆใช่ไหมแล้วก็ใส่ประมาณ 10 ถึง 15 วันใส่ทีนึงปุ๋ยอะ แล้วถ้าเกิดเป็นเพี้ยไฟลายแดงเพี้ยหอยเพี้ยแป้ง มันก็มีสูตรนะคะเนาะ ก็ทักเข้ามาถามกันได้นะคะ เราจะมีตัวที่ฉีดอยู่เราถึงไม่ได้ฉีด บ่อยนะคะเคมี มันจะขึ้นอยู่ที่ว่าใครกำจัดแบบไหน ใช้วิธีไหนได้ผลอะไรเงี้ยเราทดลองมา โอ้ปีแรกก็เหมือนกันค่ะน็อกเหมือนกันไม่รู้ว่าจะใช้ยาตัวไหน แต่ตอนนี้เรารู้แล้ว ว่าเราต้องใช้ตัวไหนนะคะ แล้วมันก็ได้ผลประมาณเกือบ 4-5 เดือนเราถึงฉีดทีนึงนะคะ ถ้าเกิดเราไม่ปลูกดาวเรืองใส่เนี่ย แทบจะไม่ได้ฉีดยาเลยแล้วก็ฉีดแต่ดาวเรืองเนี่ย ฉีดเน้นข้างล่าง ตัวดาวเรืองก็เหมือนกัน ไม่ค่อยได้ฉีด เพราะเราใช้ฮอร์โมนตัวเนี้ย มันจะสวยมากเลยนะดอกมันอะดูนะคะนี่ ไม่ใช่ว่าเราทดลองแต่ตัวนี้นะฮอร์โมนเราอะ ทดลองทั้งดอกไม้ทั้งฝรั่ง ทั้งแตงไทยทั้งข้าวโพด เราปลูกไม่ได้ไงข้าวโพดรอบเนี้ยเกสรข้าวโพดอะมันจะไปทำลายลูกฝรั่ง เราก็อยากปลูกอยู่แต่มันปลูกไม่ได้นะคะ ก็ดูตรงนี้ได้เลยเห็นไหมดู มันจะดกมากดกดูแบบ เราเลือกเอาเราจะห่อลูกไหนเราเลือกเอากิ่งละลูกนะคะ ถ้าเกิดสูตรที่ให้มันลูกโตเนี่ยเหมือน2กิ่งตัวนี้มันมี6ลูก7ลูกเราเอาไว้แค่กิ่งละลูกพอกิ่งละลูก20กิ่งก็20ลูกนะคะ เวลาเราสอยยอดเห็นไหมคะเนี่ย เราจะสอยระดับนี้ตัดยอดออกอะ แล้วคราวนี้ดูเวลามันออกมันจะแตกตรงนี้ใช่ไหมแตกตาออกตรงนี้คือเหมือนตรงนี้แหละที่เราตัดตรงนี้ใช่ไหมคะแล้วมันก็แตกออกเป็น2ถ้าเกิดเราสอยตรงนี้แล้วมันก็จะแตกตาออกมาแบบนี้นะคะเนี่ยแบบเนี้ย แล้วมันก็จะออกดอกช่วงนี้ คู่ที่4หรือที่5นี่แหละเนี่ย1 1 2 3 4เห็นไหมมันจะ4 3 4 5อยู่ที่เนี่ย อันนี้1 1คู่2คู่3คู่อันนี้คู่ที่4เนี่ย1 2 3 3นี่ก็เริ่มออกแล้วเนี่ยที่4ก็มี3ก็มี4ก็มี นี่คือการสอยยอดของฝรั่งนะคะ ส่วนเราจะทำแบบนี้ สอยยาวออกมาก็สอย ระดับ จัดระดับ ทรงพุ่มของมัน นะคะ ได้ผล อันนี้ตั้งแต่ห่อมาใส่ปุ๋ยไป2รอบแล้วนะคะ ก็รู้สึกว่าจะโอเคนะคะ ทั้งดาวเรืองทั้งฝรั่งแล้วก็เสริมเข้าไปอีก เราจะสลับกันทำเสาไงตัว1.50 เมตรเนี่ย แต่ร่องตรงเนี้ยมันจะกว้างนะคะประมาณ3 เมตรกว่า แต่ตรงนี้เราจะให้เป็น1.50 เมตรนะคะ แล้วเราอ่ะจะสลับกันทำสาวก็คือเว้น ตัวต้นนี้ทำสาวต้นนี้จะไม่ทำอะไรเงี้ย แล้วออกมานะมันจะได้มี ฝรั่งนะขายทั้งปีนะคะรายได้เราก็จะได้มีตลอดนะคะ นี่เห็นไหมคะ เราจะปลูกพืชแบบไร่ส่วนผสมนะคะฝั่งนู้นจะเป็นถั่ว แล้วก็เราจะปลูกอย่างนี้แหละ เราจะปลูกข้างๆอย่างนี้แหละมันก็มีแสงแดดอยู่เนี่ยเห็นไหมคะ มันก็รับแสงแดดบ้าง มันก็ได้ขายอยู่นะคะมันก็เติบโตจะเดินเติบโตได้เหมือนกันถ้าปลูกแบบนี้นะคะ เนี่ยมันก็เติบโตขึ้นมาแล้วมันก็จะได้เก็บแล้วเห็นไหมคะ นี่คือการที่เราปลูกพืช ผสมผสานนะคะ ฝั่งนี้ก็จะรกๆไปหน่อย <laughs> มีทั้งแตงไทยมีทั้งกระเจียวนะคะ ดูต้นนี้ จะพาดูต้นนี้นะคะนี่ เห็นไหมเห็นดอกไหมขาวๆ แล้วมันจะเป็นตุ่มๆแบบนี้ก่อนนะคะตุ่มๆแบบนี้นะคะแล้วก็มันจะมาเป็นแบบนี้แล้วก็ถ้าเกิดมันจะติดไม่ติดก็อยู่ตรงนี้ มันอยู่ที่ฮอร์โมนนะถ้าเกิดตัวนี้ เป็นแบบนี้แล้ว มันจะออกมาเป็นแบบนี้นะคะเดี๋ยวดู ถ้าออกดอกปุ๊บ เดี๋ยวเราหาก่อน นี่ไง ออกดอกปุ๊บมันก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ นี่ มันก็จะร่วงมันก็จะติดลูกละถ้าเกิดติดไม่ติดตรงเนี้ยจะรู้เลย ว่าเราใช้ฮอร์โมนตัวนี้มันดกมากดกจนแบบ โอ้โหดกติดต่อกันจริงๆเลยค่ะดกแบบติดต่อแบบ ไม่มีเว้นระยะเลยอ่ะคือเราสอยยอดออกอาจจะเป็นลูกตลอดเลยอ่ะทั้งที่ผ่านมา เราทำมา3 ปี 2-3 ปีปีที่4แล้วเนาะปีที่4ละ อันนี้ปีที่4ก็จะครึ่งปีเข้าไปละ เห็นไหมคะเพื่อนๆดูนะคะถ้าเกิดเราสอยยอดเรามันจะออกมาแบบนี้แล้วก็จะออกดอกแล้วก็จะติดลูกมันก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะนี่เห็นไหม เนี่ยเราก็จะวางห่อเรื่อยๆ ถ้าเกิดมันออก 2,500 ต้นนะเราต้องใช้คนงานละ เพราะว่าตั้งแต่ช่วงโควิดมาเราทำเองหมดเราไม่มีคนงานนะคะ แล้วเราก็จะปลูกพืชไร่สวนผสมอย่างเงี้ยตลอดเวลา เพื่อ ที่เราจะเอามาหมุนในไร่ของเรานะคะดูเนี่ยจะเป็นถั่วนะคะ ถั่วก็เริ่มขึ้นแล้ว นี่ไงเห็นไหมคะนี่ เราปลูกพืชผสมผสานนะคะ มันก็รับแสงแดด บ้างเนี่ยเห็นไหมคะมันก็จะอยู่ได้นะคะถั่วเป็นถั่วมันก็มีแสงแดดลำไรลำไรมันก็อยู่ได้มันก็ขึ้นได้มันก็ได้ขายนะคะ แล้วก็ปลูกแบบนี้นะคะนี่เห็นไหมคะขึ้นแล้วเนี่ยเห็นไหมถั่วฝักยาวนะคะ ชวนเพื่อนๆทุกคนทำเหมือนเรานะคะ แล้วเราก็ได้กินทุกอย่างที่เราปลูกทุกอย่างที่เรากินนะคะ ก็ยังไงก็ขอฝากด้วยนะคะทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะช่องนะคะ โชติกาชาแนลนะคะ เป็นอีกช่องหนึ่งของเรานะคะ ต้องรดน้ำอีกไหมเนี่ย ก็จะพยายามถ้าเกิดยาวอีกนิดนึงแล้วก็จะพยายามมาสอยยอด นะคะ ถ้าสอยยอดออกเห็นไหมคะนี่เราสอยตรงนี้ใช่ไหม ตัดตรงนี้แล้วมันก็จะออกมาแบบนี้นะคะดู นี่นี่ สวยงามมากนี่ อันนี้ออกเยอะเป็น10เห็นไหม และยอดนี่ใสมากเลยนะอันนี้ไม่ได้ฉีดนานแล้ว ไม่ได้ฉีดนานแล้วค่ะยาฆ่าแมลง เราจะใช้เป็นสปริงเกอร์บนไงยิงทุกวัน <laughs> ล้างน้ำค้างล้างเพี้ยไฟเพี้ยหอยเพี้ยแป้งไรแดงอะไรเงี้ย ต่อไปต้องใช้กระไดละใช้ ปีนขึ้นไปห่อละรอบสองเนี่ยต้องปีน นะคะ ต้องปีนขึ้นไปห่อ ต้นนี้ยิ่งดกนะคะดู ดูดอกมันได้เลยนะคะนี่ ฮอร์โมนของเราดีจริงๆ ถ้าท่านใดสนใจก็ทักมาได้นะคะ ราคาหลักร้อยคุณภาพหลักพัน เนี่ยดู แตงไทยนี่ดกมากเลยนะคะเนี่ยเห็นมันมีวัชพืชเต็มขนาดเนี้ยดกดกมาก ดกนะคะ แล้วก็เลือกเอาตามสบายใจเลยกิ่งละลูกนะคะลูกที่มันเขียวๆแล้วก็ใสๆ ถ้าเกิดมันจะลายอ่ะมันลายตั้งแต่เล็กแล้วตั้งแต่ เอาไม่อยู่ตั้งแต่แรกคือ เพี้ยไฟลายแดงอ่ะมันจะจับลูกมัน เลียผลมันพวกแมงวันทองอะไรเงี้ย แมงวันทองก็กำจัดง่ายๆไม่ยากค่ะ นี่ ที่ไร่ของเราอ่ะไม่ค่อยได้ฉีดยาฆ่าแมลงเลย มาดูต้นนี้นะคะ นี่ เห็นไหมคะอันนี้ยิ่งดกเลย เราสามารถเลือกลูกไหนก็ได้ที่เราจะห่อเนี่ยมันดกไง ดกจนแบบ ดกมาก ดูได้นะคะดู ดกไม่ดกอะดู ดกมากแม่เจ้า นี่ เห็นไหมคะ อันนี้น่าจะครึ่งเดือนแล้ว แล้วเราก็จะพยายามมาสอยยอดออก จัดการระดับทรงพุ่มแล้วก็ให้มันแตกแขนงออกมาเยอะๆกว่าเดิมนะคะ นี่แหละคือ ทางไร่ของเราว่าเราทำยังไง แล้วก็ดกจริงๆเลยนะ ต้นนึงอะเกือบ200ลูก200ลูกอะ น่าจะมีอยู่ละ100กว่าเนี่ย100กว่าลูกมีอยู่แหละ นี่นะคะ ดู แต่ฝั่งนี้ยังไม่ทันได้ห่อนะคะ ฝั่งนี้ดอกกำลังตุ่มๆ